สวัสดีนะครับผมทุกคนอ่ะครับก็ มาพบกับบ่าวจักษ์พาลุยนะครับก็วันนี้บ่าวจักษ์พาลุยนี่ครับเพิ่งดับบ้านเสร็จนะครับทุกคนยกของขึ้นที่สูง ก็น้ำเข้ามาหน้าบ้านแล้วครับปีนี้ ในรอบอ่าสามสิบห้าปีของ อ่าภาคใต้นะครับของจังหวัดยะลาครับทุกคนดูครับหน้าบ้านเต็มหมดแล้วครับผม อ่า ก็ น่าจะไม่เข้านะครับทุกคนขออย่าให้เข้าบ้านก็แล้วกันนั่นนะครับเอากับเอากระสอบทรายอ่าปิดกั้นไว้นี่ครับทุกคน กันเอาเดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกนะครับน้ำข้างนอกทุก ปีนี้หนักมากเลยนะครับทุกคน ดูหน้าบ้านน้ำ เข้ามาในรั้วบ้านเลยครับ อ่ะเราจะพาออกไปข้างนอก ไปครับทุกคนไปดูข้างนอกกัน นี่นะครับทุกคน ดูหน้าบ้าน ไปกับ ท่านผบนะครับ ปิดประตูครับทุกคน ดูหน้าบ้าน นี่ครับ น้ำ เป็นทะเลแล้วครับทุกคนอันนี้ขนาดว่า แถวเวรุวันนะครับทุกคนแถว เวรุวันความจริงไม่เคยท่วมนะครับแถวเวรุวันปีนี้โอ้โหหนักเลยครับทุกคน นี่ครับ อือหือ แต่ตอนนี้ก็มีอ่า พี่ๆนะครับพี่ๆจิตอาสาของทหารบกนะครับเข้ามา ช่วยนะครับ ในบ้านบ่าวจักษ์พาลุยก็ได้ขนของขึ้นที่สูงเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าว่าคืนนี้ฝนมาอีกก็เรียบร้อยนะครับ อ่านี่นะครับ คน เดี๋ยวเราจะเดินไป อ่านอกถนนนะครับ หนักเลยครับทุกคนปีนี้ โอ้ ดูนะครับ อือหือ
เราไปหยอกคุณรู้ไงนะเราคนแหละ ไอ้นี่ว่าทำแม่กูนั่นหลดแล้วนะ
ดูนะครับเพื่อนบ้านที่มีชั้นสองก็สบายหน่อยครับ ทุกคน น้ำถึงเอวแล้วครับทุกคน ฝนก็ยังตกลงมาเรื่อยๆนะครับยังไม่หยุดเลย ตอนนี้ก็มี พี่ทหารเขามาแจกข้าวนะครับแจกข้าว เข้าได้ไหมอ่ะ เข้าได้แต่ว่ารถ รอเข้าถอย ไม่รู้เลยแจกข้าวไหมอ่ะ อ่าถ้าลงไปยิ่งยิ่งลึกกว่านี้เลย
รถไปได้ไหมได้
รถนี้สบายเลยครับ
อย่าไปริมรั้วนะมันเป็น
นี่นะครับ แจกข้าว ส่งให้พี่เขาหน่อย
เนี่ยนี่คุณจะไปเอาเลย เอาไหมคะโอ้ยยุ้ยบ้าแล้ว เท่าไหร่สี่หรือห้า ห้า แล้วตัวเองไม่เอาไอ้นั้นมา ไม่ผมจะเดินไป ไปมึงออกไปก่อน ได้ได้ได้ มึงออกไปก่อน ไม่ไหวไม่ไม่
แล้วบ้านพี่น้อยอ่ะข้างในอ่ะ น้องเคนไหมนุ ใช่เลยเคน
ไปไหม
<laughs> น้องเคน อ่ะ ต้องไปยืนที่อู่เลยแบบนั้นนะ
อยู่บ้านเจออยู่ตรงนี้
บางทีแกเอามาจากอู่ไหนเนี่ยเพราะแกเดินออกมาจากข้างนอกนะ น้ำ
บางบ้านก็ไม่เอาอ่ะที่เอาอยู่มีสามสี่บ้านเอง
แต่แจกแจกให้หมดนั่นแหละถึงไม่เอา
บางคนไม่
โอ้นั่นอ่ะ
บ้านพี่น้อยอ่ะ
ข้าง ข้างในนี่กี่นั่นเลยอ่ะ ก็ตอนนี้ก็แจกข้าวนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็ทุกหน่วยงานนะครับเหนื่อยกันหมดแล้วครับ ทั้งทำข้าวแจกทั้ง ตักกระสอบทรายทั้งโอ้ก็คือทุกหน่วยงานนะครับในจังหวัดยะลา ตอนนี้ หัวหมุนกันหมดแล้วนะครับ ก็ ทั้งประชาชนที่ประสบภัยก็หัวหมุนนะครับแม้กระทั่งบ่าวจักษ์พาลุยเองก็ อ่าวันปีนี้ก็คือเป็นผู้ประสบภัยเองด้วยนะครับ ตอนนี้ออกมาตรง ซอยแปดนะครับทุกคนตอนนี้ซอยนี้ก็คือ ครึ่งซอยเลยนะครับน้ำ ก็คือรถเล็ก วิ่งไม่ได้นะครับรถใหญ่ก็หมดสิทธิ์นะครับทุกคนนอกจากว่า รถของเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่ประชาชน
เจ้าหน้าที่วิ่ง ก็ยังวิ่งได้อยู่นะครับรถเจ้าหน้าที่ แต่คือถ้าเข้าซอยเล็กๆก็หมดสิทธิ์นะครับเข้าไม่ได้แล้ว โอ้ยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ นี่แบบเข้าไปครึ่งซอยส่วนซอยหกไม่ไม่ไม่ท่วม คือหนักอยู่ซอยบ้าน
นั่นน่ะ
หนักอยู่ซอยบ้านบ่าวจักษ์พาลุยอย่างเดียวนะครับทุกคน ก็คือแถวเวรุวันก็คือจะหนักอ่าตรงซอยแปดอย่างเดียวนะครับทุกคนแต่ว่าโซน อ่าตลาดเก่าโซนอ่า ตอเต็งโซนบูดีฝั่งทางนู้นคือจม แล้วนะครับทุกคนคือท่วมหมดเกือบทั้งเมือง นะครับรอบเมืองแล้วครับตอนนี้ ก็เห็นว่า อ่าได้ข่าวว่าจะตกจนถึงวันที่สี่ที่ห้านะครับทุกคนมีวันที่ อ่ายี่สิบแปดอยู่อีกนะครับก็อีกหลายวัน นะครับ ก็ต้องอ่าเป็นกำลังใจให้ พี่น้องชาวจังหวัดยะลาทุกคนนะครับ แม้กระทั่งบ่าวจักษ์พาลุยเองนะครับปีนี้ก็คือเป็นผู้ประสบภัยด้วยนะครับ ก็วันแรกที่บ่าวจักษ์พาลุยถ่ายก็น้ำไม่เยอะขนาดนี้นะครับทุกคน ก็แค่ อ่า ไม่ถึง สามสี่ชั่วโมงนะครับขึ้นมาส่วนวันนี้ก็ยิ่งขึ้นนะครับน้ำยังไม่ลดเลยครับทุกคน ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ถ่ายสิบห้าไม่ชอบจริง
เออ
แข็ง แต่ก็ไปทาง
ต้องไปทางนู้นเลยทาง
กุญแจไม่อยู่หลายพี่เลย
ฮะ
อยู่ไหมกุญแจ อยู่บ้าน
เปิดบ้านให้คุณ
นั่นไม่ได้ไปสิบไปซื้อ ใช่ไหม
แกจะเปิดไหม
อ๋อแกต้องเปิดเลย
เดินไง ไม่มีนี่ไหมเหรียญ
นี่เอามาแล้ว
ไม่ก็เดินมาเดียว โอ้ย นี่ถ้าถวยบ้านสุดนี่เลยชักได้กัด
รู้ไหมอากาศบ้านเรา ชักตรงไหนต่อข้างหลังอะเหรอ
ไม่รู้ไง เป็นถนนนู้น
ลึกไหม
เราคนไม่ได้เข้าออกไง
มีปลาอะไร
อ่าครับทุกคนก็วันนี้นะครับอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมอ่าตรงบ้านบ่าวจักษ์พาลุยนะครับก็ลากันก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันทุกวันนะครับ ทุกคน ก็ยังไม่ลดนะครับน้ำ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันอ่าอยู่ ตลอดนะครับทุกคนรอติดตามนะครับสถานการณ์น้ำท่วม ใน จังหวัดยะลานะครับหรือว่าภาคใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทุกคน ก็บ่าวจักรก็จะอัปเดตตรงที่ บ้านบ่าวจักษ์พาลุยนะครับเพราะว่าออกไป ที่ อื่นก็ไม่ได้แล้วนะครับก็จะถ่ายตรงบ้านนะครับ วันนี้ก็ ลากันก่อนนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับ ฝากส่งกำลังใจนะครับให้กับ บ่าวจักษ์พาลุยแล้วก็พี่น้องชาวยะลาทุกคนนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็ ลากันก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับผม เดี๋ยวค่อยอัปเดตกัน เรื่อยๆนะครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมกันอีกนะครับ ทุกคนจนกว่าเหตุการณ์น้ำท่วม
แข็งด้วยนะ
จะ ลดนะครับ แต่น่าจะไม่ลดนะครับทุกคนถ้าว่าฝนยังตกอยู่แบบนี้ นี่ครับ
มันจะลาต้องดู
นี่นะครับผม